หลังจากที่ทำยอดขายแซงคู่แข่งอย่าง Fortuner ไปหมาดๆแล้วกลับมาเป็นที่ 2 กันอีกรอบหนึ่งสำหรับ Isuzu MU-X คราวนี้ก็จะมีกลยุทธ์แก้เกมอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ล้ออลอยนะครับก็จะมีทั้งขนาด 17 นิ้วในรุ่นเริ่มต้น ซึ่งจะเป็นลายเดียวกับ D-Max รุ่นรองๆ กับขนาด 20 นิ้วนะครับสำหรับรุ่นท็อปที่ชื่อว่า Ultimate นะครับ เรียกได้เลยว่ามีการปรับการให้น่าใช้ขึ้นทั้งคู่เลย ต่อมานะครับหลายคนก็บอกว่ามีประตูไฟฟ้าแล้วทำไมไม่มีฟังก์ชันเตะเปิด Isuzu มองว่าเตะเปิดใช่ไหมไม่ต้อง คราวนี้ก็ใช้วิธีการเดินผ่านรถแล้วก็จะเปิดให้เลยอัตโนมัตินะครับซึ่งก็จะมีความล้ำหน้าเข้าไปอีก สีตัวรถนะครับคราวนี้ก็ตัดสีน้ำตาลออกและแทนที่ด้วยสีน้ำเงิน Glacier Blue Metallic นะครับที่มีความสวยงามกว่ากันพอสมควรเลย ภายในนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโทนสีใหม่อย่างเช่นโทนสีน้ำตาลนะครับจากเดิมที่เป็นแบบ Saddle Brown คราวนี้ก็จะเป็น Macchiato Brown ที่อ่อนกว่ากันพอสมควรรวมถึงแผงประตูนะครับจากเดิมที่ตกแต่งด้วยสีทองคราวนี้ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมแล้วก็สีดำเงาซึ่งมีความเรียบหรูและสุภาพในคราวเดียวกันอีกด้วยต่อมานะครับใครที่อยากได้ออปชั่นหรูๆในราคาเบาๆอย่างรุ่น Luxury นะครับก็ถูกตัดออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าราคานั้นมันใกล้กับรุ่น Elegant มากไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนับว่าเป็นการปิดตำนาน MU-X รุ่นย่อยเดียวนะครับที่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกจนสุดท้ายนะครับรุ่นย่อยนี้ก็หายไปจากสารระบบเรียบร้อยสำหรับขุมพลังนะครับก็จะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.9 ลิตร DDI Blue Power 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรกับเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรมาพร้อมกับอัตโนมัติ 6 จังหวะขับเคลื่อนล้อหลังแต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดอย่างรุ่น 3.0 Ultimate นั้นก็สามารถเลือกได้ทั้งขับหลังหรือขับเคลื่อน4ล้อแล้วแต่รุ่นนะครับสำหรับราคานะครับก็จะอยู่ที่ 1,154,000 จนถึง 1,639,000 บาทนะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็ไปสามารถชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับส่วน Isuzu D-Max จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับ